โอเคท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกอคลิปนะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ใครสนใจที่จะเข้าเพจ jameschtv ก็สามารถกดไปที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย ยังไม่พอท่านผู้ชม เรายังมี Discord ให้ท่านผู้ชมได้มาพูดคุยกันด้วยนะ ส่วนมากผมจะ on Discord บ่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ากันด้วยล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเงียบสงบแล้วมีคนออกกลุ่มบ่อยกันไป
Okay.
ก็สามารถเข้ามาดูได้แล้วมีระบบต่างๆให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันด้วย แม้ถึงคาสิโนก็มีนะคนดูก็สามารถมาเล่นคาสิโนกันได้นะผมมาเสียสล็อตไปประมาณ 1,000 เลยนะโคตรเท่เลย แจมยังไม่พอท่านผู้ชม และเราก็ยังมี TikTok ท่านผู้ชมใครสนใจก็สามารถกดติดตามกด Follow และกดใจให้คลิปของผมได้เลยนะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถกดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย Let's go
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ผม jameschtv กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราก็อยู่ใน Minecraft review กันอีกแล้วนะทุกคน และในวันนี้เราอยู่ใน Add-on Boss นะทุกคนนะ เป็นบอสที่ทุกคนเอาไว้ลง dungeon ไม่ก็เอาไว้เล่นตีกับเพื่อนก็ได้นะทุกคนนะ บอกเลยว่าบอสมีแต่ตัวเจ๋งๆทั้งนั้นเลย มีทั้งบอสแล้วก็ลูกสมุนนะทุกคน ไม่ใช่บอสทุกตัว แต่ว่าก็ระดับบอสได้นั่นแหละ เป็นลูกสมุนที่เทียบเท่ากับบอสอะ เข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมทุกคน ก็คือแบบมันเก่งพอๆกับบอส แต่บอสเก่งกว่านิดนึง โอเคทุกคนก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนนะ Subscribe ไม่เสียตังค์นะทุกคน กดฟรี เพราะฉะนั้นกดให้ผมด้วย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชม add-on กันเลยดีกว่า เอ้าเจ้าวัว อย่าเดินอย่างนั้น
1 hour later.
โอเคทุกคนนี่ก็เจ้าวัวที่มันผ่านกล้องเราไปเมื่อกี้นะ ก็ของที่อยู่ใน mod นี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะทุกคน นี่ก็ถ้าทุกคนสงสัยว่าเอ้าพี่ทำไมไข่นี้มันซ้อนกัน ก็คืออันนี้คือร่างแรก อันนี้เป็นร่างสองนะทุกคน ก็ mod มีประมาณนี้เลยนะทั้งหมดแต่ยกเว้นตัวเนี้ย มันจะมี item ที่เอาไว้ craft อยู่ทุกคนเอาไว้พวก craft ดาบแล้วก็ craft พวกนี้ให้ทุกคนไปศึกษาเอาที่ลิงก์เครดิตที่ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะ เป็นลิงก์เครดิตเอาไว้ให้ทุกคนไปโหลด add-on แล้วก็มันก็จะมุ่งตรงไปให้ทุกคนอันนี้นะทุกคนสามารถแบบไปโหลดได้เลย แล้วก็ไปศึกษาข้อมูลได้เพราะว่าข้อมูลอยู่นั่นหมดเลยผมอธิบายก็คงจะเป็นชั่วโมงอ่ะ ส่วนอันนี้ไม่เกี่ยวนะเป็นกระทาที่ผมเอาไว้เป็น add-on เสริม ใครจะได้ on นี้เดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวไว้ ไม่ใช่ต้องบอกว่าคลิปแจก add-on เนี้ย add-on ที่แบบกระทานะทุกคนไว้แบบตีบอสตีอะไรโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากไข่ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็นี่คืออาวุธที่มันจะ drop เนาะมาเริ่มจากตัวแรกนะทุกคนนะ ตัวแรกที่มันจะ drop ก็คือยังไงล่ะต้องเรียกว่านี่นะทุกคนหน้าตาของบอสตัวแรกนะทุกคนนะขออนุญาตอย่างนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บนี่คือบอสตัวแรกนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยมีเลือดเท่าไหร่ก็ศึกษากันเองแล้วกันเนาะ ถ้าถามว่าพี่ครับโจมตีอะไรยังไงที่มันจะโจมตียังไง ในอนาคตอาจจะมี boss fight นะทุกคนนะใน mod นี้นะทุกคนเพราะงั้นรอติดตามไว้เผื่อมีโอเคแล้วเรามาเริ่มตีกันก่อนเลย ตีหนึ่งทีเห็นไหมทุกคนมันจะกลายเป็นร่างสองของมันนะไหนลองดูซิว่ามันเหมือนกับที่ผมคิดหรือเปล่า อ้าวคนละตัวเหรอเอ้ยขอโทษทุกคนผมนึกว่าตัวเดียวกันอันนี้ขออภัยจริง ก็นี่จะเป็นร่างสองของมันนะตัวนี้น่าจะไม่มีอาวุธ drop ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยทุกคนแตกเรียบร้อยเอาของที่ drop ก็จะเป็นดาบที่ผมพูดถึงเห็นไหม มันเป็นดาบตัวนี้ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ไอ้นี่ขออภัยจริงที่ผมไม่ได้ศึกษาพอดีผมรีบอัดได้ add-on มาก็แบบลงแล้วก็ศึกษาอะไรกันน้อยแล้วก็อัดเนาะ ก็ นี่คือบอสตัวที่สองนะเอาลงไปแล้ว ทุบใหม่เอาใหม่ บอสตัวที่สองที่ไม่ drop อะไรเลยใช่ไหมน่าจะ drop เป็น item นะทุกคน มันเหมือนกับคล้ายๆกับไอ้ตัวนี้นะทุกคนลองสังเกตดีๆดิเห็นไหม เห็นไหม มันเหมือนญาติพี่น้องกันนะ ใช่ปะเอาแล้วก็ตีกันแล้วเอานี่ไงทุกคนความสามารถมันดูเองแล้วกันเนี่ยสภาพความสามารถมันก็อย่างนี้เลยเนี่ยดูเองแล้วกัน โอ้ยไม่พอแล้วพอแล้วพอแล้วแยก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  เอาล่างสองแล้วเอาเละ เนี่ยก็จะประมาณนั้นเห็นไหมมันจะเป็น item นะทุกคนนะโอเคไปดูบอสตัวต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคทุกคนเมื่อกี้ขออภัยจริงเดี๋ยวเราเอาบอสตัวใหม่มาแล้วเดี๋ยวมาดูความสามารถของดาบด้วยลืมบอกไปว่ามันมีความสามารถของดาบด้วยนะทุกคน ถ้าเป็นมือถือให้กดค้างถ้าเป็นคอมไม่กดคลิกขวานะทุกคนเนาะคลิกขวาความสามารถของดาบของไอ้บอสตัวเมื่อกี้ก็คือเพิ่มอันนี้นะทุกคนนะเป็นระดับ4 IV เลยเป็น speed แล้วก็ strength นะทุกคนนะเป็นระดับ IV หรือขั้น4เลยขั้นสูงสุดนะทุกคนโอเคเก็บไว้ก่อน เรามาดูบอสตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะทุกคนนะตัวนี้เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ลองดูก่อนนะ ตัวนี้เป็นบอสที่ผมใบ้ให้เลยว่ามัน warp ได้แล้วก็ยิงลูกระเบิดเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้เลยของที่ drop ก็จะเป็นดาบตัวนี้นะทุกคนนะ คือมันมีบอสบางตัวที่ drop เป็นดาบแล้วก็บอสบางตัวที่ drop เป็น item ให้เราไป craft นะทุกคนสูตร craft อยู่ที่ลิงก์เครดิตที่ผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลย โอเคคลิกซ้ายธรรมดา damage ดาบก็มันจะบอกอยู่ที่ประมาณ10นะทุกคนนะแล้วก็ความสามารถคือมันยิงลูกระเบิดอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็ให้มาเป็นเหมือนจะเป็นเกราะป้องกันนะความถึก เนี่ยเห็นไหมแต่ว่า เสียดายที่มันทำอะไรไม่ได้ถ้าถามว่าอาวุธนี้โหดไหมสำหรับผมนะใครที่มีอาวุธนี้ถือว่าแจ่มแมวบอกเลย มีร่างสองไหมก็ไม่มีนะทุกคนนะสำหรับตัวนี้เห็นไหม drop เป็นอาวุธแล้วก็เป็น item นะทุกคนมีกระดูกด้วยอะไรประมาณนี้เลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูบอสตัวต่อไปกันเลยทุกคน let's go man โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูบอสตัวต่อไปกันเลยแล้วกันเนาะ บอสตัวนี้ เป็นบอสที่ดูเท่นะเอาจริงเห็นไหมทุกคนดูดิมันก็เท่ของมันนะทุกคนนะดูดิ เห็นไหม เท่จริงเท่จริง ก็ดาบที่ drop ให้ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะ ก็ตีอยู่ที่ damage อยู่ที่ประมาณ 12นะทุกคน ความสามารถเดี๋ยวลองคลิกขวาดูก่อนไม่แน่ใจมีไหม ไม่มีความสามารถนะทุกคน เอ้ยมีดิ ไม่ใช่เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ความสามารถ มันเป็นการตีหรือเปล่าทุกคน ตีแล้วติดสถานะ ใช่ไหม โอ้โห ทุกคนดูดิ คำรามด้วยชิดเข้ อ๋อ ใช่ มีความสามารถนะทุกคนนะ ก็จะเป็นเหมือนกับติดพิษนะทุกคน ตัวนี้ไม่น่ามีร่างสองนะ ถ้าผมจำไม่ผิด จริงด้วยนะทุกคน ของที่ drop ก็จะมีเป็นถ่านแล้วก็กระดูก ตัวนี้ไม่ drop อาวุธเหรอ น่าจะเป็นการ craft อาวุธนะทุกคน คือแบบมันเยอะจนผมแบบบอกทุกคนไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวเรามาดูบอสตัวต่อไปกันเลยทุกคน let's go man โอเคนะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูบอสตัวต่อไปเลย คลิปนี้อาจจะดูเร่งๆหน่อยนะทุกคนนะ รีบไง เพราะว่าทุกคนชอบคนรีบๆไปแล้ว บอสตัวต่อไปไม่เชิงว่าบอสนะสำหรับผมผมน่าจะเรียกเป็นแบบเหมือนเป็นลูกกระจอกอีกทีอะทุกคน ถ้าถามว่าตัวนี้โหดไหมสำหรับผมไม่น่าโหดนะ เดี๋ยวเรามาดูที่ damage ของดาบก่อนละกัน damage ของดาบอยู่ที่ 9 นะทุกคนนะ attack damage ที่ 9 คลิกขวามีอะไรไหม ไม่มีนะทุกคนนะ ก็ตีก็จะประมาณนี้เลย อ๋อ ผมรู้ความสามารถละ ก็คือถ้าเราตีมันจะให้ buff ที่ดีๆสำหรับเรานะ แต่ว่าเสียแค่ว่า เพลงไม่รู้ติดลิขสิทธิ์ไหม ถ้าสมมุติคุณ fight กับบอสตัวนี้ใช่ไหม มันจะให้เพลงคุณมาด้วย มันจะแบบบิวอารมณ์อะทุบทิ้งดีกว่า เรียบร้อยนะ เห็นไหมทุกคน ของที่ drop ให้ก็จะเห็นไหม มันจะมีดาบที่ผมพูดถึงนะ เห็นไหมทุกคน นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราไปดูบอสตัวต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ Let's go man โอเคนะทุกคนสำหรับบอสตัวต่อไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่ามันเป็นตัวอะไร ก็จะเหมือนจะเป็นแนวหุ่นเชิดประมาณแบบรองจากบอสสำหรับผมความคิดผมนะ แล้วผมคิดว่ามันมีตัวหนึ่งอะที่ใช่แน่เลยผมมาแป๊บนึงทุกคน
1 hour later.
โอเคทุกคนผมมาละ นี่ก็คือไข่น่าจะเป็นไข่ตัวเดียวกันสำหรับตัว spawn นะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาลองดูก่อนละกันเนาะใช่เลยตัวนี้ผมเห็นไหมทุกคนชื่อเดียวกัน เห็นไหมทุกคนดูดิมันเป็นอย่างนี้นะหน้าตามันเว้ยอารมณ์เหมือนแปลงกายมานะทุกคนนะ ถ้าเราตีมันใช่ไหมปุ๊บอ่ะตีมันปุ๊บทุกคนดูเห็นไหมมันจะค่อยๆบิดคอบิดอะไรทุกอย่างเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหมทุกคนปุ๊บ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 ก็คือบอสตัวนี้มีร่างสองก็คือที่เราเจอเมื่อกี้แล้วก็กลายเป็นตัวนี้นะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับบอสเท่มาก โอเคเรามาดู damage ของดาบก่อนแล้วกัน damage ของดาบอยู่ที่ประมาณ 12นะทุกคนนะ แล้วก็คลิกขวามีอะไรไหมไม่มีอะไรนะ ถ้าตีธรรมดาก็ไม่ให้อะไรนะทุกคนปุ๊บถ้าตายก็จะไม่มีแอนิเมชันตายนะทุกคน ดาบที่ drop ให้มีไหมเหมือนตัวนี้จะไม่มีดาบนะ จะให้เป็น item แทน และเอาไป craft ดาบนะทุกคนใช่ใช่ แล้วก็ลืมบอกไปว่าดาบตัวนี้สามารถเอาไป craft เป็นดาบบอสได้อีกทีนะทุกคนนะ get ใช่ไหมก็คือเหมือนเราฆ่าบอสแล้วเราได้ item จากบอสมาเพื่อเอามา craft ดาบบอสเว้ย ถ้าทุกคนถามว่าพี่ครับมัน craft ยังไงสูตร craft อยู่ที่เครดิตที่อยู่ใต้ล่างคลิปเลย ตามนั้นนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเก็บไปนั่นก่อน มันเล่นฆ่าไปทั่ว โอเคเรามาดูบอสตัวต่อไปเลย โอเคนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูบอสตัวต่อไปกันเลยละกันเนาะบอสตัวนี้ อ๋อตัวนี้ ทุกคนเห็นมันน่ะดูกระจอกใช่ไหมเห็นไหมทุกคนเห็นมันแบบดูแบบโอ้ยแบบพี่ มันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกอย่าดูถูกมันนะทุกคนบอสตัวนี้เป็นบอสที่ ตีแรงพอๆกับบอสเลย ตีประมาณ3หัวใจ1ที3หัวใจนะ ไม่แน่ใจว่าถ้าใส่เกราะมันจะลดไหมใส่เกราะน่าจะตีที4หัวใจไม่ใช่ดิต้องบอกว่า2หัวใจ ใช่ นั่นแหละ เพราะว่าผมนับครึ่งหลอดด้วยไงว่าอะไรมัน4นะนั่นแหละ ก็ คือดาบเป็นดาบตัวนี้อ๋อแล้วก็ความสามารถของมันเลยก็คือถ้าสมมุติมันนั่งย่อแบบใส่โล่อะอย่างเงี้ย คืออารมณ์อย่างเงี้ยอะทุกคนดูนะ อะ แบบเนี้ยอย่างเงี้ยเลยแบบนั่งย่ออย่างงี้ใช่ไหมแล้วทุกคนไปตีมันเว้ย damage ดาบคุณอะจะสะท้อนหาตัวเองเว้ย นั่นแหละ แบบเป็นอะไรที่อุบาทมากเลยทุกคน อ๋อแล้วก็ความสามารถของมันนะทุกคนนะ เป็นเพลงลิขสิทธิ์เว้ยไม่ใช่ล้อเล่นนะหยอกๆความสามารถของมันก็คือกดคลิกขวาแล้วจะสุ่มเป็น buff ให้ทุกคนนะ strength ที่ให้เป็น strength 4เลย สุ่มเป็น buff หรือเปล่านี้ไม่แน่ใจนะทุกคนนะเดี๋ยวต้องรอ cooldown ก่อน cooldown น่าจะนานเช่นกัน cooldown ประมาณ น่าจะกี่วิอะไม่แน่ใจอะแต่ว่า cooldown นานใช้เล่นอยู่นะมาลองกดอีกครั้งดู ก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามี buff อะไรบ้างนะรู้สึกเหมือนจะเห็นเป็น buff หัวใจแล้วก็ buff อันนี้ทุกคนโอ้ลิขสิทธิ์เล่นแล้วมั้งเนี่ย ถ้าสมมติคุณฆ่ามันใช่ไหมทุกคนคุณจะได้เป็นดอกดาบเลยไม่มี item ใช่ไหมเดี๋ยวดูสิเหมือนจะไม่มี item นะเอ้ยเดี๋ยวมันมีอยู่ มีนะทุกคน แต่เรามาลองสุ่มอีกครั้งดู นะทุกคนเดี๋ยวลองดู เรียบร้อยก็มีแค่2อันนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูบอสตัวต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูบอสตัวต่อไปกันเลยละกัน ตัวนี้จะมีร่าง2ผมอ่านชื่อก็รู้แล้วใช่ไหมดูดิ ทุกคนอ่านดูดิ True Alien ใช่ไหม เหมือนจะมีร่าง2 True Alien แต่ชื่อคุ้นๆเหมือนมีบอสตัวหนึ่งชื่อคล้ายๆกันเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่าเป็นบอสหน้าตายังไงทุกคนนะ บอสหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยเนาะทุกคนเห็นไหม ก็จะแบบประมาณนี้เลยเนาะ เนี่ย ดูชักดิ้นชักงอทุกคนนะ แล้วก็มาดูความสามารถของดาบกันก่อนเลย ก่อนที่จะไม่ได้พูดนะ ก็ไม่มี โอเค ไม่มี ถ้าตีก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่าร่างสองของพี่แกหน้าตาเป็นไงนะ ปึ๊บ เห็นไหม มันบินได้ อันดับแรกเลยนะ ให้ห่างจากพี่แกเอาไว้เพราะอะไร มันจะปรับคุณเป็น Survivor เว้ย โคตรทุเรศ จริงๆ บอสตัวเนี้ย เห็นไหมเนี่ย นี่คือผมออกจากวงนี้นะทุกคน วงนี้ทำ damage แก่ตัวเองด้วย ก็คือเป็นช่องโหว่สำหรับบอสตัวนี้เลยนั่นแหละ ทุบทิ้งไป แล้วก็บอสตัวนี้แตกต่างจากตัวอื่นตรงที่ว่า มันไม่ drop เป็น item แต่จะ drop เป็นกล่องอย่างนี้แทน ถ้าถามว่าดีไหมสำหรับผมนะ ดีเว้ย มันไม่รก จริงๆ ดีมาก สำหรับบอสตัวนี้คือดีมากเลยนะ Two Alien ใช่ปะนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูบอสตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะทุกคน โอเคทุกคนนะ ถ้าทุกคนไข่หน้าตาแปลกๆ นี่ก็คือบอสจุดจบนั่นเอง หรือเรียกว่าบอสตัวสุดท้ายนะทุกคนนะ ถ้าทุกคนถามว่าอ้าวพี่ครับทำไมพี่เอามา2ดาบของดาบมันด้วย นี่คือที่ผมพูดถึงนะ เห็นไหมหน้าตาของดาบจะดูคล้ายๆกัน ถ้าทุกคนลองสังเกตดีๆ มันจะดูคล้ายๆกันเว้ยใช่ไหม นั่นแหละ ผมถึงบอกว่าดาบตัวนี้ก็จะค้ามาเป็นดาบตัวนี้นะทุกคน ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวเรามาดูบอสจุดจบกันก่อนเลยนะทุกคนนะ ปึ๊บ บอสจุดจบจะหน้าตาแบบนี้นะทุกคน รู้สึกเหมือนมันจะเกิดจากข้างหลังเว้ย เนี่ยทุกคน นี่คือ หน้าตาของบอสจุดจบมาทุกคน โคตรเท่ เท่จัด บอกแค่นั้นแหละ เป็นบอสที่เท่มากนะ ใช่แล้วทุกคน แล้วผมบอกเลยว่าบอสตัวเนี้ย เวลาตายก็มีแอนิเมชันด้วยเช่นกัน ความสามารถของดาบตัวนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก ผมชอบก็คือ skill เดียวกันกับบอสตัวนี้เลย ผมไม่แน่ใจว่าแบบมันจะนี้ไหมเดี๋ยวผมจะลองเอาWarden Warden ขออนุญาตทุกคนนะแป๊บนึงขออนุญาตเอา Warden ทำไมพี่ครับทำไมพี่ต้องเอา Warden นะพี่ มันเป็นบอสที่ดูเลือดเยอะที่สุดอะผมกลัวว่าไอ้นี่มันจะฆ่า Warden ตายภายในไม่กี่วิอะดิ แล้วก็จะเอากระทานี้มาใครอยากได้ mod กระทานี้ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำไว้ เอาจริงก็น่าจะทำไว้ก่อนที่ทุกคนจะคอมเมนต์ซะอีก นั่นแหละนะ เดี๋ยวต้องเอาบอสไอ้ไม่ต้องบอก battle มาก่อน น่าจะเป็นกระทาตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูนะว่า skill มันเป็นยังไงเนาะ เอา Warden ออกมานะ เดี๋ยวเราให้ Warden ไปตีกับตัวนี้ปุ๊บ เรียบร้อย เห็นไหมทุกคนนี่คือ skill ของมันนะทุกคนนะ มาดูซิว่า Warden กับบอสตัวนี้ใครจะชนะนะทุกคนนะ ถ้า Warden ชนะ Minecraft นี่โคตรเท่เลยนะ บอสตัวนี้ไม่ธรรมดานะ นี่คือวงแหวน skill ไว้ทุกคนที่มันจะเล่นเรานะ โอ้โห Warden vs กับบอสนะทุกคน โคตรสุดอะเอาดิผมทำเป็นมุมมองได้เลยอะ โคตรสุดอะดูดิทุกคน เจ๋งจัดอะ ดูเฮ้ยอย่าบอกว่าตายนะมันยังนะโอเคยัง เอ้ย อ๋อถ้ามันใกล้ตายแขนหลุดด้วยใช่ไหม Warden 2ตัว vs บอส โอ้ Warden 2ตัว Warden จะฆ่าทุกตัวใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม Warden ยิงขึ้นเสียงมาละใช่ปะ เอาดิ Warden จะจัดการไหมทุกคนมา Warden เริ่มเข้ามาจัดการละ Warden ไม่ฆ่าทุกตัวจริงๆวะเนี่ยทุกคน นี่ไงบอสเริ่มกลับไปต่อสู้แล้วตอนนี้บอสเราจะแขนหลุดอีกข้างไหม โดนลุมโดนลุมทุกคน อันนี้บอส battle หรือไงเนี่ยไม่ใช่แล้วอ้าวอะไร เอาแขนหลุดแล้วทุกคน ตอนนี้พี่แกเหลือ2แขน เอายังไงครับ Warden 2ตัว vs กับบอสตัวเดียวไหวเปล่า ถ้าพี่แกมาจากไหนกลับนรกไปเลยนะ ตอนนี้บอสใกล้ตายแล้วทุกคนไม่น่าเหลือสภาพทุกคน เรียบร้อยครับทุกคน บอสแตกเรียบร้อยแล้วนะนี่คือแอนิเมชันจุดจบของมันนะ ก็จะเป็นแบบตัวแบบเข้าไปข้างล่างเนาะ เดี๋ยวทุกคนเผื่อทุกคนดูไม่ชัดนะขออนุญาตแป๊บนึงทุกคน คือเผื่อทุกคนดูไม่ชัดเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูใหม่เนาะเดี๋ยวให้มันเกิดใหม่ก่อน ผมอยากดูแอนิเมชันก่อนเกิดว่ะเอาใหม่นะ นี่นะทุกคนนะโคตรเท่เลยดูดิ เป็นบอสที่ตึงมากอ่ะดูดิ ตึงจัดดูดิทุกคนโคตรสุดอ่ะ เอากดผิดทุกคนขอไป เนี่ยโคตรสุดเลยนะทุกคนจริงๆตึงมากตึงจริงๆโอเคเรามาดูแอนิเมชันการตายของแกนะ นี่ไงก็สภาพก็จะประมาณนี้นะ ไร้เยื่อใยตานี่แบบเอื้อกูไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย นี่คือไอเทมที่ drop จากบอสนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลย กลับลงนรกไป ก็จะประมาณนี้เนาะ อ้าวทำไมมีเมาส์ขึ้นกลางจอด้านนี้ผมอ่ะ หายไปแล้วโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูชุดเกราะกันเลยนะถ้าทุกคนสงสัยพี่ทำไมพี่ปรับมีชีวิตอ่ะ ก็มันใส่เกราะแล้วมันไม่เข้าไปเลยอ่ะมันอันนี้ไงมาตะใช่ไหมทุกคน โอเคเรามาดูจากตัวแรกอาจจะทำให้คนแบบอ๋อก็ได้ว่าตัวนี้คือตัวอะไรนะ ก็เอาจริงทุกคนก็น่าจะอ๋อแหละก็จำได้ไหมไอ้ผีเสื้อนะที่มันร้องไห้นะนั่นแหละตัวนั้นแหละทุกคน ก็เกราะก็เต็มนะผมไม่แน่ใจว่าความสามารถที่มันให้อะคืออะไรสำหรับผมผมคิดว่าน่าจะถึกมากๆเลย เอาจริง ถึกมากๆโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูสำหรับตัวต่อไปเนาะ ก็ตัวนี้คือบอสจุดจบคือร่างของบอสจุดจบเลยเนี่ยเห็นไหมทุกคน โคตรสุดเห็นไหม สุดจริงดูดิ ถ้าถามความเท่นะก็ เท่ใช่เล่นดูจากมุมมองข้างหลังเนาะเห็นไหมมีแขนด้วย จะประมาณนี้เลยเนาะ นั่นแหละ จะประมาณนี้เลย โอเคนะทุกคนนะสำหรับ mod นี้เว้ยหรือ add-on นี้นั่นแหละ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะทุกคนไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะทุกคนนะ ผมจะจบคลิปแล้ว โอเคทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนนะใครที่อยากให้ผม review Addon อะไรเอาการแจ้งเตือนโทษทุกคน โอเค ใครที่อยากให้ผมรีวิว add-on อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะมาทำนะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน